หิวกับ เอฟ ซี มาแล้วสุกี้ตี๋น้อย ทั่วราชอาณาจักรไทยเหมือนกันสองหนึ่งเก้า คุ้มนะที่นี่ก็ดูเดี๋ยวอาหารมานะคุณภาพอาหารดีดี แต่นี้ออเดิร์ฟฉันหิวฉันต้องลุยก่อนแล้ว ทั้งเช้าเที่ยงอ่ะกินแต่ ถ้าหิวหิวนะ เอฟ ซี สองร้อยกว่าบาทเราไปแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่มหรอก นะ กินอย่างนี้คุ้มกว่าเพราะว่า กว่าจะถึงเย็นเราก็ไม่กินแล้วค่ะชาบูก็ไม่กินแล้ว เราแวะกินสุกี้ตี๋น้อยที่บางปะอิน เดี๋ยวเราไปต่อ ถึงวังม่วงก็ข้ามมาดีวังม่วงมันไม่มีอย่างงี้ไง วังม่วงมันแต่หมูกระทะ อืม ดูคนหิวเลยเอฟเนี่ยสองร้อยกว่าบาทกินได้หมด รวมน้ำด้วยน้ำไม่อิ่มด้วยมาละหุ่นยนต์มาแล้ว เอฟ ซี ดู มาละมาละ หุ่นยนต์ดัง หุ่นยนต์กำลังคิดอยู่ว่าให้ฉันไปไหนฉันไปไหน น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่บนโต๊ะหมดแล้ว เดินต่างแดนบันไดเซอร์กับน้ำ อ่ะให้ดูบรรยากาศ เห็นปะ ใหญ่นะ แต่ละที่เหมือนกันหมด แต่นี่ไม่ต้องรอนานหิวๆไม่ต้องมานั่งรอ เพราะว่ามีคู่แข่งเยอะ ตอนเปิดใหม่ๆที่ สระบุรี คนเยอะ ไอ้สระบุรีมีโบนัส มี เอ็ม เค เนี่ยสองร้อยสิบเก้า กินได้หมด อันนี้น้ำจิ้มต้มยำอร่อยมาก ต้มยำอร่อยมากนะเราบอกเลย เนี่ยน้ำซุปก็อร่อยมาก ตักไว้ชิมก่อนหิวมาก ว่าเดี๋ยวมันลวกมันลวกปากไงเราจะตักไว้ชิมแล้วมันเดือดแล้ว รสชาติเขาแบบเต็มที่เลยครับเนี่ย กลมกล่อมมาก ตักไว้ซดก่อนกันนิดนึงเพราะว่านั้นเอาไว้ลวก กินนี่ลองท้องก่อนเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวอิ่ม อันนี้น้ำดำหมูคาบูตะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวรอกับข้าวที่สั่งไปทางออนไลน์ไปก่อนสั่งผ่านแอปอุ้ยมาแล้ว นี่เธอดูเธอดู มาแล้วจ้ะเธอดูหุ่นยนต์ฉันมาแล้วจ้ะ อุ้ยมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ ไม่อิ่มสั่งใหม่ได้นะเดี๋ยว เราไม่ได้บังคับเรานะไว้กินแค่นี้ดูฉันทำอ่ะ ฉันสั่งถาดเล็กมา ขนาดฉันหิวจัด ความที่ฉันหิวไปเลยสาลงสลายลง น้องก็บอกโอ้ใจเย็นใจเย็นเสิร์ฟยังไม่เสร็จเลยเทแล้วโอ้ยมันหิวเนาะ รถกระติดเอาข้าวโพดใส่ไปใส่ไป เห็ดใส่ไปเออไม่ใช่ เอฟ ซี ปูอัดใส่ไป เกี๊ยวใส่ไป ไม่รอแล้วค่ะรอไม่ไหวแล้ว เต้าหู้ใส่ไป เต้าหู้ใส่ไป หมูอันนี้ เราดูที่ปรับกัน ปรับไฟกัน ไหนดูสิต้องยืนแล้วล่ะค่ะ หิวหิวอย่างนี้ ข้างในบวกอยู่แล้วนี่ เบอร์เจ็ดเลยหิวจัด อันนี้หมูไม้ไผ่ใส่ป้าย เห็นไหมคะ เอฟ ซี หมูไม้ไผ่ เขามีที่เขี่ยมันใส่ยากอย่าเพิ่งใส่ อันนี้ใส่เบอร์เจ็ดแล้วเดี๋ยวเดือดแล้วค่ะ นี่ คนหิวเด้อมันคือหมาหิวเลย ไม่พิธีรีตองแล้วค่ะลวกเลย หิวมากไงคะ เอฟ ซี นี่ให้ดูนะ นี่ค่ะ กระพุนใส่ไป เราจะได้ซดทีเดียวนี่ค่ะ อันนี้ไข่นี่ค่ะอันนี้หมกไข่ลาวานะ เอฟ ซี ไข่ลาวาใส่ไปเลยไม่เลยไม่รอแล้ว หมึก อันไหนอร่อยใส่ไปใส่ไป เดี๋ยวพอมันเดือดแล้วก็ slow เอฟ ซี ไม่อิ่มก็สั่งใหม่นะ กุ้ง ใส่ไป เบคอนเออเบคอนเดี๋ยวลวกเอา เนื้อสไลด์เดี๋ยวลวก เกี๊ยวใส่ป้าย ใส่ป้าย ปลาใส่ป้ายโอ้น่าจะอิ่มพอดี ตับ ตับใส่ไป เรียบร้อย เอฟ ซี ดู ดูเวลาคนหิวนะมันไหวได้สวยมั้ยเนี่ย แล้วแต่หมูนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ลวก อันนี้ลวกมือหนึ่งกินโชว์กันเลย น้ำจิ้มยังไม่มา อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี นะ ไฟรอเดือดแป๊บหนึ่งหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำจิ้มให้ท่านดูป่ะ มาเอาน้ำจิ้มนะคะ นี่ นี่คือน้ำจิ้ม ใครเวลาใครไม่เคยมาดูดิฉันแล้วก็จะกล้ามาคนเดียวนะคะเนี่ย น้ำจิ้มโบราณ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ มีสองแบบนะคะ ถ้าใครเผ็ดไม่พอนะคะ ถ้าใครบอกว่าฉันเผ็ดไม่พอเพิ่มได้เลยค่ะพริก ใส่เข้าไป ไม่ต้องยั้งถ้าชอบเผ็ดใส่ทีเดียวแล้วเพราะฉันนั่งมุมนู้นเดี๋ยวฉันจะนั่งมุมนี้ดีกว่า นั่งนี่มันใกล้อันนี้ดีเนาะ ก็อันนี้ค่ะกระเทียม เทียมเติมเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว บุฟเฟ่ไม่ต้องกลัวกินให้หมดแล้วกัน นี่ โอเค มะนาว มะนาวก็เติมเพิ่มได้นะคะเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวฉันเก็บนี่ไปก่อน ฉันหิวจนมือสั่นตั้งแต่เช้าเนาะขับรถมาบางปะอิน เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ สองร้อยสิบเก้าบาทโคตรคุ้ม เอฟ ซี ถ้าคนกินจุเนาะสั่งสองเท่าก็ได้แต่ว่าขอให้กินให้หมดนะ ปลา เอฟ ซี อันนี้ข้าว เอาข้าวมาใกล้ๆ อันนี้เอาไปออกไกลๆก่อน ออเดิร์ฟ อันนี้ไข่ อ่ะ เอฟ ซี อันนี้น้ำซุป อร่อยป้ากินกันได้แล้วค่ะ นี่น้ำซุปมาใกล้ๆ น้ำซุปมาใกล้ๆ ใครว่ามาคนเดียวกินไม่ได้อะ คนเดียวก็อร่อยได้ค่ะ เพราะที่ฉันเป็นสาวมั่นนะคะ ไปที่ไหนนะจะกินจะเที่ยวจะนอนฉันคนเดียวไม่มีปัญหา เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราต้องหัดไปกินคนเดียวได้นะคะ นี่ค่ะ สองร้อยสิบเก้า สุกี้ตี๋น้อยไหนมาขนมเนี่ย นี่คนเดียวนะ สองร้อยกว่าบาทโคตรคุ้มเลย